สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องยายนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆ มาเรียนรู้การดูแลต้นชวนชมดอกซ้อนนะคะเพื่อนๆ ต้นชวนชมดอกซ้อน วิธีปลูกวิธีดูแลง่ายๆ เทคนิคดีๆ วิธีง่ายๆ การเรียนรู้เรื่องของชวนชมดอกซ้อน จริงๆแล้วชวนชมดอกซ้อนเขาจะไม่ เขาจะไม่เลือกฤดูที่จะแตกดอกนะคะทุกคน ฤดูแตกดอกออกดอกแทงช่อดอก เขาจะไม่เลือกค่ะ เขาจะไม่เลือกว่าช่วงนี้หน้าร้อน ช่วงนี้หน้าฝน ช่วงนี้หน้าหนาว ถ้าเราดูแลดีๆ ถ้าเราดูแลดีๆ ชวนชม ดอกซ้อนจะออกดอกทุกฤดูค่ะ จะออกดอกทุกฤดู แล้วก็จะทำไม่ให้เราผิดหวังกับการที่เรา เอาเกร็ดความรู้นะคะ ที่เรามีนะคะ เกร็ดความรู้ที่เรามีการดูแลการปลูกทำอย่างไรทำให้ชวนชมดอกซ้อนออกดอกได้ทุกฤดู วันนี้ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆมาชมต้นชวนชมของยายมะนาว จะมีหลายสีมากๆค่ะเพื่อนๆ จะมีหลายสีมากๆ วิธีการปลูกยายมะนาวก็ทำไว้นะคะ ทุกคน ยายมะนาวก็จะทำไว้ วิธีการปลูกก็มี วิธีการดูแลก็มี แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์เนาะเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์จะ เขาจะ ประมาณว่าถ้าดอกถ้าดอกเขาจะออกอ่าดกจริงๆ ออกดอกตรึมจริงๆ ก็คือจะเป็นอ่าช่วงอ่าช่วงไม่ใช่ช่วงฤดูฝนนะคะเพื่อนๆ แต่ของยายมะนาว ทุกๆช่วงนะคะ ดอกซ้อนจะออกดอกให้เราเชยชมทุกๆช่วงฤดู นี่คือเป็นสวน ชวนชมของยายมะนาวนะ แต่ยายมะนาวไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนๆท่านอื่นนะคะ ปลูกต้นชวนชม จะออกดอกทุกๆฤดูให้ได้เชยชมเหมือนของยายมะนาวหรือเปล่านะคะ ของยายมะนาวจะติดดอกออกดอกทุกๆฤดูนะคะ ดอกชวนชม ดอกซ้อนนะคะเพื่อนๆ แต่ละขั้ว เราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ว่าเขาออกดอกมาดอกตรึมดอกดกขนาดไหน แต่ถ้าเขาติดดอกออกมาสามดอกขนาดนี้นี่ค่ะ สามดอกขนาดนี้เราก็ถือว่าชวนชมดอกซ้อนให้ดอกดกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คือถือว่าให้ดอกดกแล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้ถ้าโรยแล้วตัวนี้ก็จะ ขึ้นมานะคะ แทนทดแทนยายมะนาวปลูกชวนชม ไว้ชมดอกนะคะเพื่อนๆไว้ชมดอกตัวนี้คือระฆังทองนะคะเพื่อนๆถ้าจำไม่ผิดถ้าเกิดอาการนี่ค่ะตัวนี้ก็คือดอกของเขาจะโรยนะคะของเขาจะโรยแล้วนะคะเราก็เด็ดทิ้งนะคะดอกไหนที่จะโรยเราก็เด็ดทิ้งนี่แหละค่ะคือดีตรงนี้นะคะเพื่อนๆถ้าดอกเขาโรยแล้วเขาก็สามารถที่จะมีอีกเนี่ยค่ะ ขึ้นมาทดแทนให้เราได้ชมนี่ค่ะเห็นไหมดอกตูมก็มีนะคะเจอใบเหลืองใบด่างอย่างนี้นะคะเด็ดทิ้งเลยค่ะไม่ต้องไปกลัวว่าชวนชมของเราจะตายนะคะเจอใบลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆเด็ดทิ้งเลยค่ะไม่ต้องไปเสียดายนะคะชวนชมถ้าใบเหลืองแบบนี้ไม่ใช่ว่าชวนชมของเราจะจะตายนะคะททุกคนไม่ตายค่ะไม่ตายชวนชมไม่ตายนะคะอาการที่ชวนชมจะตายก็คือเราต้องดูดอกดูยอดว่าตรงนี้นะคะ ยอดที่เขาโผล่ขึ้นมาเนี่ยเหลืองแล้วก็ลำต้นเป็น อ่าไม่แข็งแรงนะคะไม่แน่นนะคะเห็นไหม นี่เห็นไหมคะ ตัวนี้น่าจะเป็นทรัพย์มงคลสีแดง สีแดงมงคลทรัพย์หรือว่าทรัพย์มงคลนี่แหละค่ะยายนาก็จำคร่าวๆผิดเห็นไหมคะ นี่ ออกนี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะเห็นไหม ออกทุกช่อทุกยอดเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมการเลี้ยงชวนชม เราเลี้ยงถูกวิธี ชวนชม ต้นดอกซ้อนยายมะนาวจะวางสูงนะคะเพื่อนๆเห็นไหม นะสังเกตได้นะคะ นะคะ สวนของยายนาวจะวางสูงสูง นี่เห็นไหมคะ จะวาง นี่ค่ะยกระดับสูงขึ้นมาเหนือดินนะคะ วางกับโต๊ะไม้โต๊ะปูนโต๊ะอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ จะออกดอกทุกทุกต้นเห็นไหมคะแม้อยู่ข้างบนเห็นไหมคะ อยู่ข้างบนยายมะนาวเห็นไหม ตูมก็มีบานก็มีเห็นไหมคะ นี่คือเขาจะออกดอกให้เราได้เชยชมชื่นชมอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ตัวนี้ยายนาวเพิ่งเพิ่งตัดยอด ตัดยอดแต่งกิ่ง อยากได้ทรงพุ่มเมื่อก่อนต้นนี้จะยาวยาวเฟื้อยเลยนะคะเพื่อนๆพอยายนาวตัด เขาก็จะแตกเห็นไหม อยากได้หลายกิ่งแล้วก็นับตาดูนะคะเพื่อนๆการตัด การตัดอยากได้หลายกิ่งอยากได้หลายยอดหลายช่อเราก็นับดู นี่ค่ะตาเขาจะอยู่ตรงนี้ตาเขาจะอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเราก็พยายามตัด กิ่งที่แก่ๆจัดๆนะคะทุกคนถ้าอยากจะตัดอย่างเช่นต้นนี้นะคะเพื่อนๆดอกอย่างนี้เราเด็ดทิ้งนะคะทุกคนเด็ดทิ้งได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปกังวลนะคะว่าเขาจะเน่าจะเสียจะตายนะคะเห็นไหมเขาก็จะแตกช่อขึ้นมาใหม่ใบ เห็นเจอเด็ดทิ้งค่ะเพื่อนๆถ้าเราอยากตัดตรงนี้อ่าคือคือวิธีการตัดนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เพื่อนๆอย่าตัดนะคะ นี่ค่ะก้านก้านตรงนี้อย่าตัดอย่าใช้มีดตัดเป็นเด็ดขาดนะคะเพื่อนๆเขาไม่สามารถที่จะแตกตา นะคะ เขาจะไม่แตกตาออกมาให้เราได้ง่ายๆนะคะ บางทีอาจจะเป็นเน่าตรงนี้นะคะ เน่าตรงนี้ สามารถตัดตรงนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม สีขาวๆเนี่ยค่ะ คือแก่จัดนะคะ แก่จัดพร้อมที่จะออกเนี่ยค่ะ แตก แตกเนี่ยค่ะ แตกออกมาตรงนี้ แตกออกมาตรงนี้เนี่ยค่ะ แตกตาออกมาตรงนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆมาตัดตรงนี้ นะคะ มีโอกาสที่จะ ไม่มี ไม่มียอดแตกออกมาแล้วเขาก็จะเหี่ยวนะคะ ตรงนี้จะเน่าบางทีอาจจะจะเกิดเน่าติดเชื้อนะคะ เน่าได้ แต่ตรงนี้เขาเป็นนี่ค่ะ ก้านที่แก่กิ่งที่แก่ เราสามารถตัดได้เลยค่ะ แต่งได้เลยนะคะ ทุกคนเนาะ นี่คือเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะคะ ที่ยายมะนาวอ่ามาถ่ายทอดนะคะ ให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะคะ วิธีการปลูกชวนชมดอกซ้อนนะคะ เพื่อนๆ ดอกซ้อนเลี้ยงง่ายค่ะเพื่อนๆ เลี้ยงง่ายๆ ปลูกง่ายๆนะคะ ถ้าเรารู้วิธีวางวิธีปลูก แล้วก็ใส่ดินนะคะ ดินไม่ต้องเติมเยอะค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ดินยายมะนาวจะไม่พูน กระถางขึ้นให้เขานะคะ ทุกคนเห็นไหม กระถางจะยังลึกอยู่นะคะ แต่ละต้นนะ เห็นไหมคะ จะมีแต่ใบก้ามปู ยายมะนาวจะใส่ใบก้ามปูลงไปให้เขานะคะ เพราะว่าจะได้โปร่ง เขาจะได้ระบายน้ำได้ดีนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมคะ นี่ค่ะ คือ นี่ค่ะ สวยค่ะ สวย ถึงเขาจะมีดอกที่ว่า อ่า บาน เขาจะค่อยทยอย ทยอยบานออกมานะคะ เพื่อนๆ เขาจะค่อยทยอย ทยอยบานออกมาแล้วเขาก็จะแตกตูม แทงช่อตูมเล็กๆออกมาตามเรื่อยๆค่ะ ทุกคน นี่ยายมะนาวปลูก ด้วยดินใบก้ามปู นะคะ ทุกคน ดินใบก้ามปูจะทำให้ต้นไม้ของเรา งามนะคะ ทุกคน แตก ดอกออกมาได้ดีมากๆนะคะ ดอกไหนที่เขาเหี่ยวแล้วเราก็พยายามเด็ดออกนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เด็ดออกแล้วเขาก็จะนี่ค่ะ พร้อมที่จะ ดอกใหม่พร้อมที่จะบานให้เราได้ชื่นชมนะคะ ทุกคนเห็นไหม เหลืองไต้หวันนะคะ เพื่อนๆต้นนี้เป็นเหลืองไต้หวันค่ะ ทุกคน งามนะคะ งามมากๆค่ะ บางคนก็อาจจะชอบแบบที่ว่าทำเป็นบอนไซ บอนไซเขาจะเป็นต้นไม้ดัดนะคะ ทรงดัดเหมือนต้นนู้นหรือเปล่าค่ะ เห็นไหม ต้นนั้นยายมะนาวก็ตัดไว้ เดือนกว่าแล้วค่ะ เห็นไหม เขาก็จะแตก นี่ค่ะ ที่ยายมะนาวตัดแต่งไว้นะคะ ยายมะนาวก็จะเอาเข้าร่มนะคะ ให้เขาอยู่ตรงนั้นนะคะ เห็นไหมคะ ยายมะนาวก็จะเอาเข้าร่มลำไรนะคะ ทุกคนนะ เขาก็พร้อมที่จะแตก ถ้าแตกยอดออกมาอย่างนั้น เราก็พร้อมที่จะเอามาใส่แสงแดดได้นะคะ ทุกคนเห็นไหม นี่คือการเลี้ยงชวนชมนะคะ เพื่อนๆ นี่ยายมะนาวก็เพิ่งเปลี่ยนดินให้ แต่ยายมะนาวยังไม่เอาเขาออกมา เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนดินได้แค่ สี่ห้า วันนะคะ ทุกคน อ่า นี่ค่ะ เพื่อนๆ ถ้าคนไหนติดตามยายมะนาวจะรู้ค่ะว่ายายมะนาวทำออกมาทุกๆคลิปออกมาก็คือ การปลูกนะคะ การปลูกชวนชม การเปลี่ยนดิน เปลี่ยนกระถางให้ชวนชมทำแบบไหนทำวิธียังไงนะคะ ตัดรากนะคะ บางคนไม่กล้ายกโขดขึ้นมายกตุ้มขึ้นมา กลัวว่าชวนชมจะเน่าจะตายนะคะ ชวนชมถึงแม้ว่าเราจะยกโขดยกตุ้มขึ้นมา ก็ไม่ตายง่ายๆนะคะ ทิ้งไว้เป็นเดือนเขาก็ไม่ตายนะคะเพื่อนๆ เขาก็ไม่ตายนะคะ เราสามารถเอามาบำรุงตกแต่งนะคะ กิ่งตกตัดยอดเราอยากได้ทรงพุ่มเราก็ตัดนี่ค่ะ ตัวนี้ยายมะนาวจะตัดนะคะทำเป็นทรงพุ่มนะคะ ชวนชมดอกซ้อนตรงนี้จะทำเป็นทรงพุ่มนะคะ ยายมะนาวก็จะตัดเห็นไหมคะเขาก็จะเริ่มแตกออกมานะคะเขาก็จะเริ่มทยอยแตกยอดแตกออกมา ก็จะเป็นทรงพุ่มนะคะ ตัวไหนที่ไม่ได้ตัดก็ยังสูงเหมือนต้นนั้นยายมะนาวจะไม่ตัดนะคะ เนี่ยเพราะว่ายายมะนาวรอให้อ่าต้นเล็กๆเนี่ยใหญ่โตขึ้นมาแล้วยายมะนาวก็จะเอายอดของเขาเสียดายยอดค่ะ เสียดายยอดเอามาไว้ถ้าอ่ารอถ้านั่งนั่งแท่นนะคะอ่าตั้งแท่นให้เขาเอามาตั้งแท่นนะคะ ตัดยอดแล้วก็เอามาตั้งแท่นเสียดายสีของเขาค่ะนะแล้วแต่แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็ชอบแบบทรงพุ่ม แต่บางคนบางท่านก็ชอบแบบ ทรงสูงแบบนั้นนะคะเพื่อนๆ วิธีดูแลเกร็ดความรู้ดีๆ มีให้เพื่อนๆ เสมอนะคะเพื่อนๆกับคนที่รักชวนชม ชอบชวนชม ปลูกชวนชม ปลูกแล้วดอกไม่ออกดอกไม่ติดนะคะ วิธีและเทคนิคง่ายๆ เปลี่ยนดินทุกหกเดือนนะคะ วิธีตัดยอดตัดแบบไหนยายมะนาวก็มีคลิปให้เพื่อนๆชมได้นะคะ ทุกคนย้อนดูที่ยายมะนาวพูดมาตั้งแต่เริ่มต้นได้นะคะ วิธีตัดยอดแต่งยอดทำอย่างไร ตัดตรงไหนที่จะเหมาะ ว่าตัดได้ไม่ตัดได้นะคะ ทุกคนคลิปนี้เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ยายมะนาวก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องยายมะนาวด้วยนะคะเพื่อนๆไว้คลิปหน้าแล้วเราค่อยเจอกันใหม่คลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกคนค่ะบ๊ายบายจ้า